จะมีแบรนด์สักกี่แบรนด์ที่สามารถทำให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคอย่างเราถูกอกถูกใจ โดนใจ และสามารถสร้างความเข้าถึงจิตใจของลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น น้องหมีเนยที่กำลังโด่งดังทั่วโลก และกำลังเป็นกระแสทั่วโลกโซเชียล เจ้าของฉายาปรากฏการณ์ห้างแตก ความน่ารักและความน่าเอ็นดูของน้องหมีเนยตอนนี้ มีความเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นอย่างดี ซึ่งก่อให้เกิดยอดขายที่มหาศาล คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพฤติกรรมของผู้บริโภค และการสร้างแบรนด์อย่างไรให้เข้าถึงจิตใจลูกค้าครับ ลำดับแรกเราต้องมาทำความเข้าใจว่าผู้บริโภคต้องการอะไร แรงจูงใจของลูกค้าคืออะไร และอะไรเป็นปัจจัยที่พวกเขาตัดสินใจซื้อ จากนั้นใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการปรับผลิตภัณฑ์และบริการให้ตรงกับความต้องการ และสื่อสารในลักษณะที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกของลูกค้า เช่น เทรนด์ของของหวานช็อกโกแลตกำลังมา ช็อกโกแลตดูไบของหวานอันโปรดปรานของใครๆหลายๆคน เป็นช็อกโกแลตที่เรียบง่าย แต่ซ่อนรสชาติที่แปลกใหม่และลงตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช็อกโกแลตดูไบกลับหายากมากในตลาด ต้องรอคิวนานกว่าจะได้สินค้าตัวนี้มา หากเราเป็นร้านขนมหวาน เราก็ควรนำสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการมาปรับใช้กับผลิตภัณฑ์ของเรา เราก็ควรศึกษาดูเทรนด์ว่าตอนนี้ผู้บริโภคกำลังต้องการอะไร ยกตัวอย่างเช่นช็อกโกแลตดูไบ ซึ่งเป็นช็อกโกแลตที่เรียบง่าย แต่ซ่อนรสชาติที่แปลกใหม่และลงตัว นำความต้องการของผู้บริโภคนี้ ที่บอกว่ารสชาติที่แปลกใหม่และลงตัว นำมาพัฒนาสูตรขนมของเรา ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคณขณะนั้น ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ วางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือคิดค้นหาสูตรช็อกโกแลตดูไบและออกจำหน่ายขาย เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้ หากเราทำให้สินค้าของเราตรงกับความต้องการ และตรงกับปัจจัยที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อ รับรองว่าสินค้าตัวนี้จะต้องขายออกแน่นอน การปรับผลิตภัณฑ์และบริการเหล่านี้คือการสื่อสารในลักษณะที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกของลูกค้า หรือถ้าพูดโดยลึกๆแล้ว เราสามารถเก็บข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับลูกค้าของเราว่าลูกค้าของเราต้องการอะไร เช่น หากลูกค้ายืนดูตู้วางขนมอยู่นาน เราก็ควรสอบถามว่าลูกค้าต้องการอะไรครับ มีตัวไหนแนะนำลูกค้าเป็นพิเศษ หรือจะเป็นการใช้แบบสอบถามต่างๆ เช่น บทสัมภาษณ์ หรือสังเกตพฤติกรรมการซื้อ เช่น ลูกค้าชอบหยิบขนมตัวไหนไปเยอะ ตัวไหนชอบหมดก่อน การเติมของเร็วๆ ก็เป็นอีกทางหนึ่งให้ลูกค้ารู้สึกว่าร้านของเราเอาใจใส่ลูกค้ามากกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นวิธีสื่อสารที่สามารถเข้าถึงจิตใจของลูกค้าได้ หากเราเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภค และสามารถสร้างแบรนด์ให้เข้าถึงจิตใจของลูกค้าได้ เราก็จะได้รับ การตอบรับที่ดีจากลูกค้าและยอดขายเพิ่มขึ้น สรุปได้ว่า การใช้ความเข้าใจในพฤติกรรมผู้บริโภค เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างแบรนด์ที่เข้าถึงจิตใจลูกค้า การวิเคราะห์ความต้องการและแรงจูงใจของลูกค้า การปรับผลิตภัณฑ์และบริการให้ตรงกับความต้องการ และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตและสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับลูกค้า